วันนี้พาไปดูการร่อนขี้เถ้ามาใช้งานกันค่ะ ในกระสอบที่ทุกคนเห็นจะเป็นผงเถ้าถ่านที่ได้จากการเผาถ่าน ผงพวกนี้เราจะให้น้องเขาเก็บใส่กระสอบไว้ก่อน พอว่างเราค่อยนำมาร่อนทีเดียวแบบนี้ค่ะ เราจะร่อนใส่ตาข่ายซ้อนกันสองชั้น เพื่อให้ได้ผงที่ละเอียด ผงขี้เถ้าแบบนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะเพื่อนๆ ผงขี้เถ้าจะมีความเป็นด่างนำไปใส่ผสมกับดินที่มีปัญหาดินเปรี้ยวหรือว่าดินที่มีความเป็นกรดสูงได้ เขาจะช่วยปรับสภาพดินให้มีความเป็นด่างมากยิ่งขึ้น เหมาะกับการปลูกพืชมากยิ่งขึ้นค่ะ และขี้เถ้านะคะ ยังมีซิลิก้าทำให้พืชแข็งแรงเร่งการเจริญเติบโต มีแคลเซียมโพแทสเซียมเร่งการออกดอกได้ด้วยค่ะ น้ำขี้เถ้ายังไล่แมลงได้ดีมากๆ ขี้เถ้าที่ร่อนแล้วจะละเอียดแบบนี้เลยค่ะ พอเราร่อนผงขี้เถ้าจนหมดแล้ว เราก็จะเก็บผงขี้เถ้าเหล่านี้ใส่กระสอบเพื่อเตรียมไปแพ็คถุงกัน โดยการแพ็คถุงผงขี้เถ้าของเราจะมี 2 ขนาด ขนาดแรกจะเป็นถุงละ 1 กิโลกรัม 30 บาทนะคะ และถุงอีกแบบหนึ่งเป็นขนาด 2 กิโลกรัมถุงละ 50 บาท เพื่อนๆสามารถกดถุง 2 กิโลกรัมได้เลยนะคะ คุ้มกว่าค่ะ ใส่ถุงชั่งกิโลแล้วก็ซีลให้แบบนี้เลย ไม่มีรั่วแน่นอน เพื่อนๆที่สั่งผงขี้เถ้าไปแล้ว จะได้ขี้เถ้าจากถ่านไม้เบญจพรรณเนื้อแข็ง ที่ผ่านการร่อนละเอียดไม่มีสิ่งเจือปนแบบนี้เลยค่ะ ยังมีวิธีการทำน้ำขี้เถ้าแปะให้ไปด้วยเลย ถ้าใครสนใจพิกัดอยู่ในตะกร้ามุมล่างซ้ายเลยนะคะ